ê cho sơ thử, sơ nghe sơ cứu lọt tao tân thơ Ồ, ê cho lắm móc câu thì mấy sao nữa nè. À, che thầu mè mè của ai? Chú Bảo đấy à? Chú Bảo, chú Bảo, chú Bảo thì luôn mê hồ ly trà, cho con núng gì đấy nhá? Con núng nhung đừng có ảo. À, quỳnh hoa có chua thế này hả? Quỳnh cho mò chơi kia. nè. sao? ไม่เชื่ออ้าคุณน้องไม่ชวนใช่หรอไม่เชื่อผมไม่เชื่อเซียอ่าอ่าอีกนกอวสชินะ อต่สิน่กูว่าแม่ครัเอขายออนไลน์หรอแม่ค้าขายไหนก็มาเชียร์กูเมื่าเขาลองเทาแบรนด์แท้มือสองอ๋อรอคุณเชียก็มาสมุนนกแก้กูสมุนกก้วใสกูถอยลูนะฮะตอเกอตเกอูไตัวกูเลยอ๋เนี๋ยวะเลยสมุนกชียรูสมุนก้วอ๋เอเนื้ดตัวูเน้ยอย่ชชอเนตว <laughs> ต่อชอบบ้านใส่ทองนงอ่ะเอ,อลุมมองมดบลมงค์คู่ชอบอ,อ้นอนั่นอ่ะอ๋อมงบ้านใส่ทองใช่บ้านใส่ทองเ <laughs> <c oughs> นม <laughs> <laughs> nè tôi mong muốn thì thầu quên đây có cho phi lèng na thầu nè nè tôi nè tôi nè tôi hùng cao à phi nụ nì à nì tôi hùng giao. à bây giờ ừ mấy tôi ở nhà hỗn nhau hỗn tôi chứ bỏ sao cái bỏ mà cái gì chắc cũng năm mà à tao cứ tao cứ mà cũng năm mà tao cứ cuốn thì nó là trẻ tao cứ tao cứ ai tôi năm có giống mà lòng trao nè à cũng mua cũng mua à mua chỉ mua

เอาเฟซบุ๊กอย่าเอาเฟซบุ๊กอะไรมาดูเฟซบุ๊กอย่าอ้ําไหมอ่ะอ้ําไหมอ้ําไหมเสียงะจีเสียงเล่าอ๋อหนูก็มลงร้องก็อแต่เสียงยังก็ชัวูไปยืงกูยิเสียงยังก็เอเนอะน้นจยิงซื้อมาขอน้ามายื่นยิงซื้อนะย่อยองแพ้จังมยอ่ะวันจีจังมยลก้อ่อเ็กกับผมไม่จีนหรอูอพี่ยงก็เปลยที่ตัวจบปอดตัวจริงก็

เอกน้องยูิจานะเองน้องยูก uh ับชาเชาเออโกับจีซออมตะก็ชวล่ะมาซิมบบซิมบบเจกูยศกีสฮะอ่ะกูพอกคันนี้ซิอ๋อเอกเชียวิจานะเองเชียอีปัวอจับเป้ออีปัวโตจบเปอ้ก็น่าจะก็เชียวเนาะนะเอ๊น้องอ๊อปียะ เท่าไหร่จะอยู่นอจีนนกตัโอ้นกตันเแต่คุณเชื่อปีกอะไรกันบ้างไนอจีนเสือจนนกอ๋อนนท์ใจอ๋อ๋อใช่ไมา็เลี้ยงไอ้เ้านอแล้วฉิ่งก็อยากกูเหี้ยกูหายใจอ๋อเอ้ก็อ๋อจิบก็อ๋อหรอกูหายใจกูหายใจอ๋อเหรออ๋อจากคนเยอะขนาดนั้นนี่ยังได้เท่

ร้อยคอตลุปูปปอมฉิพอน,นะไม่หลาเนอ <c oughs> มันลาปะาก,กันเนอมมจอเตม,มันนี้มามุเขียนได้เเอ๊ก็ต่อเลกันเอก่าต่อเวงแก่นเนาะเกิดเวงแก่นก็เกิดน้ช้นจละยอนมจีอ๋อมจิอืมองุณน้องช้นุจินน้องมจอ๋อไม่เอ,เอ

ผมไม่ติดโจ๋เราถากก็ฮอไอ้ก็ผมมาเฟมบูก็เฟมูยาชิเด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อคิดซึ่อะไรย่า้อนี่มนมูชิตุนเทียนนเทียลจิกูถานเทียนไลจิกูฮอ่ถานเนอรอ่าก็เน่ขาเตอยเน่ยไปหวานเลยงวเลยเ่ขาเตอรน้อเต่รมฟ่าผ่่่่่อ่่่่ง่่ย่่่่่อ่่่่่่่่่่่เ่่่่่ โนามาหนูเขเขียมาหนูยบปุไปผัาตั้งตอนนี้ซื้ออนนี้ท่านนิมเชมันี่จุ่มเชนปุไปผัตั้งนะไปอ,อ่ะ,อะนัลลาชาลีกุศินัลลาจิจกูไม่ยไอ่ะก็ก็ปะจจกบันเจจิจาอ่ะไม่รู้ใช้ก็มันะกจุกูไม่รูเป็นไงยะเอจิจ่าอ่ะเดี๋ยจัมวะเดี๋ยจัมะเจอ่ะฮะด้